OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังเดอลิกตัวบาเยิร์นของฟีเจอร์ม่วงนะครับผมแล้วก็ตัวฟรี ตัวฟรีเนี่ยต้องบอกว่าถามว่าดีที่สุดไหม ก็ดีที่สุด เพราะว่ามันก็ตัวฟรีด้วยนะมีทุกคนนะครับผมมีทุกคน แต่ตัวล่าสุดเนี่ยมี booster นะครับผมมี booster ถ้าเทียบแบบไม่ต้องรวม boost นะ ก็ตัวฟรีดีกว่าแบบ ชัดเจนทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างเลยชัดเจนนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะบวกขึ้น3นะ มันจะบวกขึ้น3ขึ้น3ก็จะเป็น99แล้วอะเอาจริง ตรงนี้ก็99แล้วอะนะฮะเกมเราตัวนี้99ถ้า boost ขึ้น3อะนะ ฮะ โอเค โอเค นะฮะ ตัวฟรีแม่งก็ดีอยู่แล้วนะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันมี boost นะครับผมมันมี booster นะฮะมี booster อันนี้คือยังไม่ได้จับทำอะไรนะ ปกตินะครับผมเกมรับก็สู้ตัวฟรีไม่ได้ นะสู้ตัวฟรีไม่ได้ ถ้ามี boost ล่ะ ถ้ามี boost ล่ะ boost ก็จะมี เกมรับตัวนี้ บวกอีก3ก็เท่ากันแล้วเอาจริง <laughs> ก็เท่ากันแล้วนะแล้วก็จะมี tackling บวก3ก็เท่ากันแล้วเอาจริง นะก็เท่ากันแล้ว แล้วก็จะมี speed ต้นก็ไม่ได้นับอะไร แล้วก็กระโดด โอ้ดีกว่า ถ้ารวม boost เนี่ยกระโดดดีกว่านะครับผม กระโดดดีกว่า แต่ถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังสู้ตัวฟรีไม่ได้นะเอาจริง ยังสู้ตัวฟรีไม่ได้ นะยังสู้ตัวฟรีไม่ได้ตัวฟรีเนี่ย ไม่ต้อง boost แล้วก็โหดด้วย นะเล่นดีด้วยนะครับผมนะแต่ถ้า boost เนี่ย ถ้ารวม boost เนี่ย มันก็จะบวกแค่เกมรับตรงนี้ มี tackling นะครับผมแต่ stat พวก aggression ในเกมเมนเนี่ยก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมนะเกมรับก็เท่ากัน นะฮะโอเค โอเค ดูไม่ยากนะครับผมดูไม่ยาก ถ้ามาทรงนี้ นะถ้ามาทรงนี้ดูไม่ยาก นะครับผม โอเคโอเค นะก็ จะเป็น ตัวฟรีตัวนี้ที่ยังดีที่สุดอยู่นะถึงตัวนี้จะ boost แบบเต็มที่แล้วนะถึงตัวเนี้ยจะ boost เต็มที่แล้วก็ยังสู้ตัวฟรีนี้ไม่ได้นะครับผมแต่มันก็ ก็ไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะ กระโดด ลูกโหม่งก็ไม่ได้ กระโดดอะไรกระโดดอะได้ กระโดดได้ นะ กระโดดได้ แข็งแกร่งไม่ได้ นะ เกมรับ ไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายตรงนี้ก็เท่ากัน 99 เหมือนกันนะ ตรงเนี้ย 99 เหมือนกัน เกมรับก็คือสุดแล้วแหละ เอาจริง 99 ก็คือสุดแล้วแหละ นะ engagement แพ้ tackling เท่ากัน aggression แพ้นะครับผม แต่สุดท้ายเกมรับตรงนี้ก็ 99 เหมือนกันนะครับผม 99 เหมือนกัน แต่ก็ รายละเอียดต่างๆ ก็ตัวฟรีดูดีกว่า แล้วไม่ต้อง boost 100 เหมือนกัน นะ ตัวฟรีก็ 100 เหมือนกันนะสำหรับเดลิกนะ แล้วดีกว่าเวอร์ชันไหนบ้าง ดีกว่าเวอร์ชันไหนบ้าง แต่ไม่รวม boost มัน 94 อีกนะเนี่ย มัน 94 อีกนะ ดีกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับผม ดีกว่าตัวนี้แน่ๆ อันนี้ยังไม่รวม boost ถ้า boost ก็ตรงนี้ไปไกล คือตัวนี้ 99 นะ ดีกว่าตัวนี้แน่ๆ นะ ดีไม่ดีเป็นรองแค่ตัวฟรีนะเนี่ย เอาจริง นะ เนี่ย โอ้โห เชี่ยโหดนะ แต่ตัวนี้ได้แข็งแกร่งได้ กระโดดที่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้า boost เต็มที่กระโดดเท่ากันนะครับผม เออว่ะ 94 ที่ดีกว่า 95 นะครับผม 94 ที่ดีกว่า 95 นะ และมี booster นะฮะ อันนี้ก็ 95 สมัยนู้น โอ้ย นะครับผม ให้ตัว 94 ดีกว่า นะ ให้ตัว 94 ดีกว่า ถึงจะไม่รวม boost ก็เถอะ อันนี้ 95 โอ้โห อันนี้ต้องยอมไหม ต้องยอมไหมล่ะ ไม่ยอมดิ นะ ได้โมง ได้พลังการยิง ได้กระโดดรวม boost ก็จะเป็น 5 นะฮะ ได้ เกมแรกตรงนี้ รวม boost ก็จะเป็นบวก3นะฮะ tackling ก็เท่ากัน สูสี สองเวอร์ชันนี้ถือว่าสูสีนะ ถือว่าสูสีกันนะครับผม ไม่ได้ห่างกันเยอะ นะ ไม่ได้ห่างกันเยอะ ถือว่าสูสี ถือว่าสูสีนะครับผม โอเค โอเค ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ จะดูเกมรับเป็นหลักนะครับผม ตัวนี้ก็ สูสี สูสีถือว่าสูสีกันได้อย่างเสียอย่างสองเวอร์ชันนี้สูสีเนี่ยแต่ที่ดีที่สุดส่วนตัวก็คือตัวฟรีนั่นแหละ นะตัวฟรีตัวฟรี สูสีได้อย่างเสียอย่าง ได้เกมรับ 99 แต่ก็เสียพวก engagement aggression เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็เฉลี่ยแล้วก็สูสีกันนั่นแหละ นะฮะ มา เดลิกแต่ก็น่าเล่นอยู่ นะน่าเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามาทรงเนี้ยสูสี นะฮะสูสี แฟนช้อย แฟนช้อย95โอ้โห ก็สูสีนะครับผมนะเพราะว่ามันก็มี boost ตรงนี้ไง มันมี boost tackling ด้วย นะ แต่ก็ สูสีแหละเอาจริง นะสูสีสูสี ไม่ได้ห่างกันเยอะ เท่าตัวฟรีตัวฟรีเนี่ยไปไกลนะครับผม ตัวฟรีไปไกลมาก โอเค96เวอร์ชันนี้ ด้วย ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เหรอ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าบวก3ใช่ป่ะ มันก็จะเป็นบวก1ตรงนี้ก็บวก1ให้ตัวนี้ดีกว่า นะให้ตัวนี้ดีกว่า นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังเดลิกนะ ตัวล่าสุดถามว่าน่าเล่นไหม ก็น่าเล่น เกมรับ 99 เหมือนกับตัวฟรีเลย ตัวฟรีก็ 99 แต่ตัวฟรีมัน แน่นกว่า เอาจริงแน่นกว่าด้วย Aggression ด้วย Engagement ด้วยแข็งแกร่งกระโดดเงี้ยดีกว่า พลังการยิงอะไรเงี้ย พลังการเตะก็ถือว่าโอเคนะ ก็สูสีกัน นะ แต่ก็ตัวฟรีดีกว่าตรงที่ว่ามันไม่ต้อง boost นะ ไม่ต้อง boost แล้วก็มีกันทุกคนนะครับผมเดลิกนะ ตัวนี้ก็ดีนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.